อุ้ยตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วยไซส์สวยครับผม นาอย่างเงี้ยอย่าไว้ใจ <laughs> เชื่อผม <laughs> ดู นาแบบน้ำยังไม่ขึ้นถึงคลองครับปลาแต่ปลามันออกมานะครับเนี่ยผมบอกแล้ววันนี้ตีตรงไหนก็กัด <laughs> ยักษ์ยางแก้คันจิ๋วครับผม นี่เต็มปากเลย <laughs> ฝากไว้ด้วยครับผมเนี่ย ซัดเข้าไปครับผม ดู3แต้มแล้วยืนอยู่จอดรถที่เดียวนะ3แต้มแล้วฝากไว้ด้วยครับผม สุดยอดอ่ะ <laughs> วันนี้ ดูเต็มปากอาญาเลย โอเคฝากไว้ด้วยครับยักษ์ยางแก้คันจิ๋วครับผม เหยื่อตัวใหม่ของทางแก้คันนะครับก็ของมันต้องมีติดกระเป๋าครับตีปลาน้าครับผมเนี่ย กัดเป็นเตดจริงๆขอบอก สุดยอดครับผม